ต่อมาในกรณีที่มุมติดลบ ซึ่งมุมติดลบเนี่ยเขาบอกถ้าเราคิดตาม quadrant ถ้าเกิดว่าเราวาดกราฟขึ้นมาเราคิดตาม quadrant เนี่ย ก็จะเป็น quadrant ที่หนึ่ง quadrant ที่สอง quadrant ที่สาม แล้วก็ quadrant ที่สี่เนาะ ไซน์ตรงนี้ ด้วยความที่ตัวเนี้ยตรง quadrant ที่หนึ่งเนี่ยทุกค่าจะเป็นบวกหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไซน์ cos หรือ tan ส่วน ส่วนอ่า อ่า quadrant ที่สองเนี่ย ค่าของ cos จะติดลบ แล้วก็ตรงนี้ tan จะเป็นบวก และฟังแล้ว quadrant ที่สี่เนี่ย ค่าไซน์จะติดลบเสมอ ดังนั้นแล้วตรงนี้ทำให้รู้ว่าไซน์มุมติดลบ ซึ่งมุมติดลบมันคือการคิดมุมย้อนกลับ เดิมจุดเริ่มต้นของตัวกราฟจะอยู่ที่ quadrant ที่หนึ่ง คือจุดนี้คือจุด origin คือจุดเริ่มต้น จะมีค่าเป็น หนึ่ง ศูนย์ เพราะว่าอันนี้เราเขียนเป็นกราฟหนึ่งหน่วย มันก็จะมีค่าเป็นหนึ่งตลอดกราฟ ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นศูนย์ หนึ่ง เวลามุมติดลบ ถ้าเป็นมุมเป็นบวกเนี่ยเขาจะตีทวนเข็มนาฬิกาแต่ถ้า มุมติดลบจะตามเข็มนาฬิกาทันที ดังนั้นแล้ว มุมที่ติดลบจะอยู่ใน quadrant ที่สี่เสมอ ดังนั้นแล้ว quadrant ที่สี่เราจะเห็นว่าค่าไซน์ติดลบ ค่าไซน์ติดลบเนี่ย คำตอบตรงนี้ก็เลยทำให้ว่าไซน์ลบเซตาจึงไม่เท่ากับลบไซน์เซตา cos เป็นบวก เป็นบวก ซึ่ง tan เขาเกิดจากไซน์ เซตาหารด้วย cos เซตา ซึ่งเราจะเห็นว่าตัวของไซน์เนี่ยจะมีเป็นฟังก์ชันที่ติดลบเนาะ เราเลยจะใส่ลบให้ไซน์ตรงนี้ แล้วก็ cos เราเป็นบวก ดังนั้นแล้ว tan เซตาของ tan ลบเซตาเนี่ย จึงมีค่าเท่ากับ ลบ tan เซตานั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นลบมีไซน์กับ tan ที่เป็นลบ ตรงนี้ tan quadrant ที่สอง tan ก็เป็นลบด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ลองยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าเป็นมุม <coughs> สมมติว่ายกตัวอย่างให้เซตาเนี่ยมีขนาดเท่ากับ ลบสามสิบองศา หาค่าของไซน์เซตา เราจะได้รู้เลยว่าไซน์ของเซตาเนี่ยคือไซน์เขาเป็นมุมติดลบจะมีค่าเท่ากับไซน์ของลบสามสิบองศา ไซน์ลบสามสิบองศาก็คือลบไซน์ สามสิบองศาแบบนี้ พอเป็นไซน์ลบสามสิบองศาคำตอบค่าออกมาออกมาคือลบหนึ่งส่วนสองนั่นเอง หรืออีกตัวอย่างหนึ่งจะเป็น tan สี่สิบห้าองศา อ่า อันนี้เรากำหนดให้เซตาคือลบสี่สิบห้าองศา แล้วก็ tan เซตาจะเท่ากับ แทนของลบสี่สิบห้าองศา ดังนั้นแทนลบสี่สิบห้าก็คือลบแทนสี่สิบห้าองศา จึงมีค่าคำตอบคือ แทนสี่สิบห้ามีค่าเป็นหนึ่ง ดังนั้นติดลบก็คือแทนลบสี่สิบห้าองศาจึงมีค่าเป็นหนึ่งนั่นเอง ตอนตอบเราก็เลยสามารถตอบว่าแทนของลบสี่สิบห้าองศามีค่าเท่ากับลบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นคำตอบ อันนี้คือวิธีการคิดสูตรตรีโกณมิติเป็นสูตรเริ่มต้นอย่างง่าย